สุนัขทุกตัวนะครับรักเจ้าของหมดครับไม่ว่าจะเห่าทำหน้าที่เกินหรืออะไรก็ตามนะครับขึ้นอยู่กับว่าเขารักเราแบบหัวหน้ารักลูกน้องแต่เราต้องสอนให้เขาครับให้รักเราแบบลูกน้องรักหัวหน้าครับวันนี้เราไปช่วยกันครับปรับนิสัยกัน
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือนครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
เนี่ยถ้ามันร้ายจริงๆอ่ะบนผมตกใจหรือคุกคามอย่างเงี้ยตัวเขาควรจะเห่านี่มันยังนอนท่าเดิมพี่ ร้ายด้วยตัวเองนะร้ายจากความเข้าใจผิดว่าเขาต้องปกป้องพี่สองคนอ่ะตอนเอาผมลองก่อนเนาะผมอยากรู้ว่าเขายังมีทุนเหลือเหลือทุนอะไรบ้างทำให้เราง่ายขึ้นไหมนะครับขออนุญาตนะพี่ผมลองลองนะ สมมุติว่าตัวชาแนลอะครับไม่ดีเองวันนี้เขาเดินผ่านใช่ไหมมันเห่าใช่ไหมต่อให้ผมเป็นคนจับอ่ะเขาควรจะสนใจน้องเขามากกว่าถูกไหมอันนี้พี่เห็นว่าชาแนลไม่กล้า นะครับ เนี่ยพี่ดูหูอ่ะหูพี่หูอย่างนี้อยู่กับผมดันมีองศาของการเอียง หูหางตาสุนัขจะไม่หลอกกันเห็นไหมต่อไปเนี้ยพี่พยายามดูหูไว้ว่าพี่จะได้แต้มไหมแล้วเวลาพี่ดึงนะดึงต่ำๆพี่ถามว่าทำไมต้องต้องทำ ถ้าไม่ทำเนี่ยนั่งหมอบรถ defense ร่วมมือหนึ่งร้อยถ้าถ้าสมมติว่าพี่เก็บทุนดีๆอะครับมันก็จะเหมือนกับว่าอย่างที่ผมคุยกับบ้านนั้นอะเก็บทุนดีๆน้องหมาจะมีสติกับเราเยอะขึ้นเพราะเรายิ่งเหมือนหยอดเหรียญนะพี่หยอดทุกวัน มันเต็มกระปุกอะผมจะแค่ชี้นำไม่ต้องการให้เขาเจ็บนะครับดูให้ดูเลย เขาเดินแล้วจับจีบด้วยเนี่ยเนี่ยแล้วหย่อนพอเขาเดินสวยๆก็หย่อนแต่ถ้าขำแล้วหย่อน นั่งหมอบลู defense นับห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าชาแนลเก่งมากหนึ่งสองแตะเป็น symbol นี่คือการบ้านที่พี่ต้องเจอกันพี่จะยกกล้องมาถ่ายก็ได้เพราะเดี๋ยวพี่ต้องทำต่ออย่างนี้มุดเข้มๆอ่ะหรือว่าน้องหมาทำได้ดีอะครับสองอาทิตย์สามอาทิตย์เราก็เจอกันแล้วกลับมาท่า standby วน loop ให้เขามีเงื่อนไขของการ stable ครับคือการคงเส้นคงวาว่ายกหน้ามองร่วมมือเจ็ดห้าพยายามดึงดึงเบาๆดึงแล้วรีบหย่อนเนี่ยนั่งหมอบเซตคอย eye contact เก่งมาก ไม่ลุกปุ๊บบอกว่าไม่ถ้าเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ด้านข้างเราจะรอจนกว่าจะได้ คอย เก่งมาก eye contact เหมือนตะกร้าโยนจังหวะลงไปถ้าเขารับตามทันก็จะยกหน้ามองคอยดูหูนะครับ ไม่ เบาๆมือไม่ต้องกระตุกให้ตกใจครับเราแค่ชี้นำให้เขารู้ว่าถ้าลุกเริ่มกันใหม่นะให้เขาคิดคอยนี่คือช่องนิสัยครับ เก่งมากลูก eye contact เห็นไหมคอยถ้าเขากลัวเขาจะหลบตา เก่งมากค่ะคอย เก่งมากเห็นไหม ค่อยๆไปเรียนลำดับความคิดนะครับอันนี้ผมลองเปิดโอกาสเขาหนีนะโอ้โหยังไม่ได้เปิดโอกาสเลย <laughs> เห็นช่องว่างเดินหนีเฉยเลยอ่า เราคิดอะไรไม่ออกครับเรา silent command ท่าซ้ายมือจนชิน คอยเปิดโอกาสเขาหนีนะครับ เก่งมากลูก หนีจริงหนีจริง <laughs> มันหนีจริงเอาใหม่ไม่เป็นไรลองดูลองคอย เก่งมาก เก่งมาก เก่ง คอย เก่งคอย คอย คอยชนะมาเร็ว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 เล่ good job good job <laughs> น้องหมาพี่ ไม่ได้ดุด้วยนิสัยไม่ได้นิสัยแย่ถึงเห่าแต่รู้สึกไปเองว่าฉันน่ะต้องเฝ้าถ้าฉันไม่เฝ้าแล้วใครจะเฝ้าฉันเลยพี่มาลองดูจังหวะหนึ่งนะครับให้น้องหมาอยู่ข้างๆไม่จำเป็นต้องรอนั่งนั่งก็ได้แต่ไม่นั่งก็ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ต้องลากมากพอเขาเดินตามพี่หย่อนนิดนึงวันน่ะมันจะมองพี่มากกว่าสิ่งแวดล้อม เนี่ยแล้วมันก็ร่วมมือกลับมาเองเห็นนะ นับห้าเรียกชื่อชมเสียงสูงแต่หัวสองที
ชาแนลเก่งมาก
ถูกหนึ่ง ชม ถูก กลับ แล้วชมครับหันหน้าไปหาเขาทั้งตัวเลยครับถูกครับ กลับ แล้วชม eye contact สวยนะ ชมครับปึ๊บห้าเก้านั่งยองๆแล้วเรียกเขาดูนะเสียงสูงดู
ชาแนลมา
ต่างพี่ไม่ต้องนอยไม่ต้องอะไรนะมันแค่ชาแนลมันเก็บภาพของมันเองพี่ผมรู้สึกว่าพี่ผู้ชายบอกกูจะไม่เลี้ยงมึงละ <laughs> หยอกทั้งหมดทั้งมวลที่ชาแนลทำวันนี้เกิดจากความรักอย่างที่บอกมันเหมือนเส้นขนานคู่รถไฟคู่ขนานพี่รักส่วนรักเคารพส่วนเคารพเชื่อส่วนเชื่อตอนเนี้ยความรักเขาให้พี่สองคนเต็มแน่ๆแต่ความเคารพความเชื่อเชื่อมั่นว่า แข็งแรงเพียงพอที่จะปลอดที่จะคุ้มกะลาหัวฉันอะจากสถานการณ์ของเสียงสถานการณ์ของความสิ่งแปลกปลอมเนี่ยแต่ว่าเขารู้สึกว่าต่ำ เราก็แค่บูตขึ้นมาครับพี่สุนัขอะถ้าเราเราแค่สื่อสารกับเขาหรือเล่นกับเขาอย่างเดียวมันเป็นช่องเล่นนะพี่น้องหมาอารมณ์ดีใช่ไหมใช่ไม่เถียงมีความสุขใช่ไหมใช่ไม่เถียงแต่การเรียนรู้การระวังภัยความ secure อะมันไม่เกิดไง